สวัสดีครับวันนี้ผิงดาวเราก็มาพบเจอกับ เอฟ ซี กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้เรามีอะไรมานำเสนอนะครับก็พอดีทาง mokapot ยี่สิบสี่เนี่ยเขาก็ได้เขาเรียกอะไร ส่งสินค้าให้เรารีวิวตัวหนึ่งนะครับก็คือ เจ้าตัว Bialetti นะครับ moka pot Bialetti ขนาด สี่ cup แต่ว่าตัวที่ผมมีอยู่แล้วเนี่ยคือตัวขนาด สอง cup นะครับผมเดี๋ยวเราลองมาแกะตัว สี่ cup กันว่าขนาดและไซส์ของมันต่างกันยังไงครับเดี๋ยวขอเอาตัวสอง cup หลบก่อน เดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกันเลยนะครับผมเพิ่งส่งมาเมื่อ สักครู่นี้เองนะครับเดี๋ยวมาแกะไปพร้อมๆกัน คราวที่แล้วที่เราทำมาคือเราจะมีบอก คลิปที่แล้วเราจะบอกขนาดไซส์ cup นะครับว่า cup หนึ่ง สอง cup สาม cup สี่ cup เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับเลือกหากันได้นะครับผม แต่ตอนนี้เราจะมาเปรียบเทียบเจ้า Bialetti Brikka Brikka นะครับ Brikka Brikka นะครับว่า ไซส์ของมันจะต่างจากตัวสอง cup เยอะกันแค่ไหนนะครับ ก็ โอ้ เดี๋ยวขอเทียบกล่องให้ดูนะครับเทียบกล่องให้ดูเทียบกล่องให้ดู เห็นไหมครับ กล่องไซส์มันจะเขาเรียกอะไร ต่างกันเยอะนะครับก็ เท่าตัวสอง cup กับสาม cup นะครับเออสอง cup สี่ cup คือในท้องตลาดตอนนี้ที่เห็นตัว brikka ตัวเนี้ย ที่เห็นไซส์ใหญ่สุดก็คืออืมตัวสี่ cup นะครับยังไม่เห็นใหญ่กว่าสี่ cup นะครับถ้าใครเห็นเห็นมากกว่าสี่ cup ตัว brikka นี่ก็ ส่งมาให้ดูกันหน่อยนะครับผมสังเกตเห็นต่างจากรุ่นเก่ายังไง สังเกตเห็นไหมครับ รุ่นใหม่ปี สองพันสิบแปด นะครับมันจะเป็น two-tone แล้วนะครับของรุ่นปีก่อนๆรุ่นเก่าก่อนใช่ไหมครับ ปึ๊บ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 นะ ของเก่ายังเป็นสีมีเนียมหมดเลยครับแต่ของใหม่นี่เขาจะเพิ่มสีสันมานะเป็นสีดำ ก็ ดูแล้วก็ สวยงามดีนะครับเข้ากันดีแต่ว่า อืมเรามาแกะกันดูนะครับ แวบๆออกมาแล้วนะครับเนี่ยครับนี่ดูครับ ก็ เอ่อภายในก็ ขอกล่องวางข้างล่างก่อนนะครับกล่องวางข้างล่าง ภายในก็จะมีเขาเรียกอะไรคู่มือ ก็ ไม่มีภาษาไทยเลยมีเป็นภาษา ภาษาจีนนะครับแล้วก็ ไต้หวันจีนเดนมาร์กโปแลนด์อะไรพวกเนี้ย อันนี้เป็นอ๋อ เขาแถมตัวนี้มาให้นะครับนี่เดี๋ยวเขาลบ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  แถมตัวนี้มาให้เนี่ย อ่าก็ วิธีการชงนะครับว่าใส่อะไรยังไงปอนพ่นมายังไงนะครับก็ เอาละเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กัน แกะมาแล้วบรรจุภัณฑ์สวยงามนะครับส่งตรงมาจากอิตาลีอิตาลีนะครับ ขอบคุณร้าน mokapot ยี่สิบสี่ นะครับที่ได้ส่งสินค้าให้เราโอ้หลายตัวมากเลยที่ให้เรามาได้รีวิวนะครับมีพวกเอโรพาร์ทอะไรพวกนี้เยอะแยะไปหมดนะครับแม้แต่ชุด drip ก็ส่งมาให้โอ้โห สวยเนาะ สวยจริงครับนี่สวยอะ ฮะ สวยสวยงามสวยงามสวยสวยตัวเก่าอีก ฮะ เห็นไหมครับ สวยตัวเก่านะครับหรือว่ามันใหม่มาด้วยคนที่ใช้มานานแล้วนะ ใช้มาหลายปีเหมือนกันนะครับตัวนี้ก็นี่ ฮะใครเห็นนะ ใช้มานานของใหม่มันก็ย่อมจะเงาวับวับวิ่ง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 นะครับ มันช่างเจิดจ้าเสียอะไรขนาดนี้แสงมันโอ้แต่ว่ามันต่างกันตรงข้างในหน่อยนึงนะครับ ถ้าเป็นรุ่นนี้นะครับรุ่นนี้เห็นไหมครับเนี่ย มันจะมีตัววัดน้ำ เอช ทู โอ อยู่ข้างในนะครับเนี่ยตรงนี้เนี่ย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 เห็นไหม แต่รุ่นใหม่ รุ่นสี่ครับ ไม่มีครับมีแต่ขีดบอกน้ำอย่างนี้เป็นเป็นขีดอย่างเงี้ย แต่ไม่ได้มีปั๊มอะไรนะครับ แต่รุ่นเก่ายังมีปั๊มว่า เอช ทู โอ นะครับเป็นตัวหนังสือเลยคือเป็นที่ใส่เตรียมวัดระดับน้ำแต่จริงๆแล้วคือวิธีการชงเขาเขาก็จะให้น้ำมันรินให้อยู่ประมาณเนี้ยนะครับแล้วก็น้ำอย่างเนี้ยมาใส่อย่างนี้ ซึ่งผมก็ดูแล้วมันก็ น่าจะ อ่าเขาเรียกอะไร คล้ายๆกับใส่ไม่เกินวาล์วนี่แหละเดี๋ยวมาแกะดูข้างในกันพร้อมๆกันนะครับแกะดูข้างในกัน ก็ ทุกอย่างนะครับใหม่เอี่ยม โอ้ตัวนี้ผมว่ามันจะ คล้ายๆกับตัวสี่ครับตัว เอส พี ทั่วไปนะครับก็คือความยาว ความยาวใกล้กันเดี๋ยวผมลองมาเปรียบเทียบตัวนี้ดูส่วนข้างในก็ ไม่มีใครเป็นมีเนียมเหมือนปกติทุกอย่างนะครับผม วาล์วดันสูงเดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบกับตัวสี่ครับของเอ่อ เอส พี นะครับเดี๋ยวขออนุญาตไปหยิบมาแป๊บหนึ่งครับตอนนี้ก็เตรียมตัวขนาดไซส์สี่ครับของ เอส พี มาแล้วนะครับ แล้วก็จะมีตัว สี่ครับของ brikka นะครับบักก้า brikka แล้วแต่จะเรียกกันนะครับผมก็เราแต่ตามลิ้นผมเหมือนกัน ก็เท่าที่ดูไซส์คือ มันใกล้กันแต่ว่าตัว brikka เนี่ย ใหญ่กว่านะครับใหญ่กว่าเยอะเลยก็ โหใหญ่ใหญ่กว่าใหญ่กว่า ทั้งตัวทรงทั้งตัวถ้วยครับ นะครับใหญ่กว่าตัว espresso เยอะเยอะนะครับก็ brikka ใหญ่เดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบถ้วยข้างในกันนะครับ แต่เท่าที่ดูเนี่ยก็คือ ตัว ตัวหม้อต้มต่างกันแล้วนะครับ แล้วก็หนักกว่าอันนี้ขอวางเดี๋ยวมาดูข้างในกันนะครับ ถ้วยใส่กาแฟ ก็ ต่างกันนะครับอ่ะที่เห็นแน่ๆคือถ้วยนี้ต่างกันแล้วตัว brikka เนี่ยใหญ่กว่านะครับสี่ cup เหมือนกันนะครับแต่ใหญ่กว่าสี่ cup Express แล้วถ้วยข้างในนะครับ ก็ นี่เลย อืม <laughs> ตัวเขาเรียกถ้วยของสี่ cup Express เนี่ยใส่เข้าไปในถ้วย ของสี่ cup ไอ้บิ๊ก brikka ได้เลยนะครับก็ อืม ใหญ่กว่านะครับก็เห็นเห็นเนี่ยใหญ่กว่านะครับความสูงเนี่ย ความสูงก็ ใหญ่กว่าเยอะนะครับนิดนึงก็ประมาณสักเซนสองเซนน่ะนะถ้าใหญ่กว่ามันใส่ใส่ถ้วยนี้ได้เลยนะครับความสูงก็สูงกว่า อืมแล้วก็มีตัวนี้ครับที่ผมจะบอกว่าหลักการทำงานของหม้อต้มนะครับของไอ้ brikka เนี่ย ทำไมราคาหม้อมันถึงมีราคาสูงกว่าตัวเจ้า espresso นะครับก็ มันอาจจะเป็นด้วยเรื่องกระบวนการของตัวนี้ครับตัวหน่วงเวลานะครับตัวหน่วงเวลาที่ผมเนี่ยเห็นไหม ตัวหน่วงเวลาเนี่ยเนี่ย วันนั้นผมลองแกะดูแล้วนะครับตอนนำมาทำความสะอาดนะครับก็ ผมขอแกะเข้าตัวสองครับดีกว่าเนาะ อ่าเกือบหล่นนะ นะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมมันมีตัวหมุนตัวนี้เนี่ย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  แต่ตอนนี้ไอ้ตัวนี้มันทำถอดทำความสะอาดได้แล้วครับก็ที่ผมจำได้แม่คือเอาสีดำถูจับเข้าหาตัวนะครับ แล้วมือจับแบบนี้แล้วก็หมุน จับฐานอันนึงนะครับแล้วก็หมุนมันหมุนแบบทวนเข็มนาฬิกานะครับ เดี๋ยวเรามาดูความลับข้างในกันว่าทำไมทำไมนะครับทำไมมันถึงสร้าง crema ให้กับกาแฟได้นะครับ เนี่ยครับพอถอดมาปุ๊บข้างในก็เป็นคล้ายๆถ้วยอย่างนี้นะครับข้างในนี่เป็นยางนะครับนี่ครับอ่า ไอ้ตอนนี้มันไม่สามารถถอดได้ต้องทิ้งมันไปความลับของมันอยู่ตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ รูของมันที่เป็นรูดันกาแฟเนี่ยมันเล็กมาก เล็กใหญ่กว่าเข็มหมุดนิดเดียวเองอ่ะเนี่ยใหญ่กว่าเข็มหมุดนิดเดียวเอง นะครับส่วนซึ่งเป็นตัว espresso แล้วเนี่ย มันจะปล่อยอิสระอย่างนี้เลยฮะมันจะเป็นรูออกมาไม่มีการหน่วงเวลาไม่มีการอะไรคือพอน้ำกาแฟเดือดปุ๊บมันก็ไหลฟูต่อข้างๆพอมันร้อนมากๆปุ๊บมันก็พุ่งออกข้างนี้ใช่ไหมครับ พุ่งพุ่งพุ่งออกงี้ แต่ตัวหลักการทำงานของเจ้าไอ้ brikka เนี่ย มันมีการหน่วงเวลาคือมันเดือดปุ๊บมันยังไม่พุ่งออกแบบตัว espresso นะครับมันจะมีตัวเจ้าตัวเนี้ยเจ้าตัวถ้วยเนี่ยตัวหน่วงเวลาเนี่ย นะครับมันมากดทับเอาไว้นะครับคือมันจะยางตรงเนี้ยมันจะไปปิดรูตรงที่ไม่คล้ายรูเข็มตรงเนี้ย รูเล็กมาก นะครับปิดเพื่อไม่ให้กาแฟไหลมาเมื่อความร้อนยัง ยังไม่ถึงจุดเดือดเต็มที่ของมันมันจะหน่วงเวลาไว้นะครับคือจะอั้นเอาไว้อะ พอมัน เต็มที่มันปุ๊บใช่ไหมครับ หลักการทำงานมันพอมันเต็มที่ปุ๊บมันก็เหยียดดันตัวนี้ออกมาครับปุ๊บนี่ครับ พอมันดันขึ้นมาปุ๊บ มันก็เกิดเป็น crema ที่ว่าเป็นฟองเพราะมันดันปุ๊บมันเหมือนมีอะไรดันฟูดอย่างเงี้ย แต่ว่ามันเท่นะตอนที่ว่ามันเดือดมันจะดังป๊อกเลยนะมันยังไม่ได้ไหลๆเงี้ยคือมันมันมันดังเงี้ย เนี่ย เสียงมันพอนะ อ่ะตอนนี้เดี๋ยวลองมาแกะดูตัวนี้มาว่าเหมือนกันไหมก็หลักการเดียวกันนะครับหมุนปุ๊บ อืมแต่ของใหม่มันหมุนอ่าหมุนได้แล้ว หมุนได้แล้วหมุนได้แล้วนะ จะดูกันว่าข้างในมันเป็นเหมือนกันไหม อ๋อเหมือนกันนะครับเป็นลูกยางข้างบนนะครับนี่ นะครับตรงนี้ก็เป็นรู รูเท่ากันเลยนะครับสองอันใหญ่กว่ารูเข็มนิดนึงนี่ครับนี่ เห็นไหมครับข้างๆยังไม่มีรูอะไรเงี้ยมันก็จะมีเป็นรูเข็มนิดเดียวเองนะครับอ่ะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวท้ายคลิปเรา เอาเจ้าตัวสี่ cup มาชงกันนะครับว่ามันจะรีดน้ำออกมาได้ขนาดไหนนะครับเดี๋ยวรอรอรอดูท้ายคลิปกัน ก็ขอขอบคุณร้าน mokapot ยี่สิบสี่ นะครับที่ส่งอุปกรณ์หลายชิ้นมากที่มาให้เรารีวิวนะครับก็มาให้ เอฟ ซี ของเราได้ชมกันนะครับแต่ว่าช่วงนี้ผมก็รู้สึกแปลกๆหน่อยที่ว่าตัว เจ้าตัวรุ่น brikka เนี่ยขายดีมากเลยอ่ะใครๆก็โทรมาก็สั่งจากตัวเจ้ารุ่น brikka brikka นะครับ อาจจะเขาคิดว่าเอ่อมันได้ความสวยงามเพราะว่าหม้อมันจะสวยกว่ารุ่น espresso พอสมควรสวยสวยกว่าพูดง่ายสวยกว่ามันมีลูกเล่นนะครับลูกเล่นของมันก็คือมีการพ่น ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กอะไรเงี้ยนะครับ ก็ถือว่า สวยงามสวยงามนะครับหม้อใหม่มันก็สวยจริงๆอย่างเงี้ย อยู่ใกล้ๆนะครับพอดีอันที่ซูมมันไม่อยู่ใกล้ก็เลยต้องขยับตรงนี้หน่อยนะ อ่ะ ตอนนี้ก็เห็นนะครับความแตกต่างสี่ครับสองครับสี่ครับ ซึ่งหม้อสองครับกับหม้อสามครับอย่างที่บอกไปแล้วว่ามันเท่ากันนะครับผมก็ อืมกำลังได้รับความนิยมนะครับแต่ว่าราคามันก็ค่อนข้างจะสูงกว่าเจ้าตัวนี้นะครับเจ้าตัว เอฟ เอส ราคาตัว brikka เนี่ย สูงกว่าก็ประมาณ ก็หลายร้อยนะหลายร้อยอ่ะหลายร้อยเหมือนกัน แต่ว่าหม้อพวกนี้ มันเป็นหม้อแบบทำมาจากวัสดุมีเนียมที่ดีมากๆนะครับทนความร้อนอะไรร้อนโอ้ ใช้มาหลายปีไม่เคยมีปัญหานะครับแค่ถอดมาทำความสะอาดมันแค่นี้เองนะครับก็ทำเสร็จบานของที่ต้องเปลี่ยนประจำก็คือลูกยางครับลูกยางก็บอกไปคราวที่แล้วว่าถ้ามันเริ่มแบบกรอบหรือเริ่มยืดเริ่มอะไรเนี้ยตอนที่เราแกะทำความสะอาดเราก็จะเห็นเองว่า เราจะรู้ได้ตัวเราเองว่า มันใช้ไม่ได้แล้วมันเสียแล้วอะไรเงี้ยครับก็สั่งเปลี่ยนได้เราก็มีจำหน่ายนะครับโทรมาสั่งซื้อเจ้าลูกยางตัวที่ว่าตัวเนี้ย เจ้าลูกยางตัวเนี้ยนะครับที่เขาตามไปดูคลิปที่ ทำไว้คราวที่แล้วได้นะครับที่เรื่องกี่ครับกี่ครับนะครับเดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวเราชงกาแฟดูนะครับว่า น้ำของมันจะออกมาเท่ากับตัวสี่ cup ตัวนี้ไหมน้ำสี่ cup ตัวนี้กับสี่ cup ตัวนี้ครับครับเดี๋ยวตามมันไปดูนะเอาละตอนนี้เราต้มเจ้าตัวสี่ cup ของอ่า เอฟเพสมาก่อนนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเพราะว่า crema ของตัว brikka เนี่ยมันมาไวไปไวนะครับก็เดี๋ยว test ดูขนาดสี่ cup กันนะครับแก้วสี่ cup ของเอฟเพสนะครับ ก็ ได้เท่าเก่าที่เราเคยทำไปเมื่อคลิปที่แล้วนะครับผมต่อไปเดี๋ยวเรามารอตัวเจ้า brikka นะครับไอ brikka ครับว่า crema มาเป็นยังไงแล้วก็ปริมาณที่ได้ออกมาจะเท่ากับสี่ cup เอเพสไหมเพราะเที่ยวนี้เราใช้การตวงจากจากตัวบนนะครับตวงเพราะว่ามันไม่เกินขีดเพราะว่าถ้าต่ำกว่าวาล์วเนี่ยมันใช้กับรุ่นรุ่นตัวสี่ cup ไม่ได้ปริมาณน้ำมันเยอะเกินไปนะครับก็ต้องใช้ตัวของเขาเนี่ยที่ผมบอกว่าคล้ายๆมี เอช ทู โอ หรือรอยขีดเนี่ยเป็นการตวงนะครับเดี๋ยวเรารอเจ้าตัว brikka แป๊บหนึ่งนะครับว่า มันจะเดือดแล้วก็จะมาอย่างนี้ยังไงนะครับผม อ๋อตอนนี้เราก็ได้ครับเสียงหม้อดังมากเลยนะครับ เอาละเราจะมาเทเจ้าบิ๊ก crema มันเป็นยังไงนะครับนี่ครับมันก็ได้ crema นะครับถ้าเป็นตัว เอฟ พี มันยังไม่มี crema ตัวลอยหน้าฟองอย่างนี้นะครับ เอาละ นี่แหละครับข้อดีของเจ้าตัว brikka นะครับมันจะได้ crema นะครับ crema crema เห็นไหม ซึ่งในตัว เอส พี เนี่ยมันจะให้ crema แบบนี้ไม่ได้นะครับ ก็ มันก็เป็นเทคโนโลยีเขาเรียกอะไรอนาล็อกเนาะอนาล็อกที่ว่า คนคิดค้นมาว่าจะทำยังไงให้มันรีด crema จากกาแฟได้นะครับแต่กาแฟ crema ของตัว moka pot เนี่ยขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่ามันไม่เหมือนกับเครื่อง machine เครื่อง espresso เครื่องไฟฟ้านะครับไอ้นั่นจะรีดได้ดีกว่าไอ้นี่มันรีดแบบเป็นแบบอนาล็อกอ่ะไม่ใช่ดิจิตอลนะครับก็คือมันขึ้นมามี crema ขึ้นมาแป๊บหนึ่งแล้วมันก็ค่อยๆหายไปนะครับถ้ายังเป็นตัวพวกเครื่อง machine เครื่อง espresso เครื่องไฟฟ้าอันนั้นจะอยู่ได้นานกว่าแต่อันนี้ก็โอเคครับมี crema ให้เราได้มา หอมนะ หอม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 กว่าเจ้าตัว อันนี้ก็หอม espresso ก็หอมนะครับแต่ว่าเจ้าตัว อ่า Brikka ตัวเนี้ยเจ้าตัวเนี้ยนะครับมันจะให้กลิ่นที่หอมหวานแล้วก็เขาเรียกอะไร มันหน่วงเวลากว่านะครับผมก็ตอนนี้ crema ก็ยังอยู่นะยังไม่จางหายไปไหนก็ยังมีอยู่นะครับผม อ่ะแล้วแต่ตัดสินใจกันนะครับว่า ชอบแบบไหนนะครับก็ดีทั้งสองแบบนะครับก็ เจ้า Brikka มันก็มีลูกเล่นน่ะมีความสวยงามลูกเล่นตอนที่มันแก้เดือดว่าดังมากอ่ะ ฟองฟู เหมือนเสียงรถไฟฟูนะครับผมอ่ะเลือกกันได้นะครับวันนี้ผิงดาวก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวไปหาที่ชงกาแฟสวยๆมาชงโชว์กันว่าเรามีแค่นี้เราก็ท่องเที่ยวได้ทั่วไทยนะครับวันนี้ กลับก่อนนะครับ